มันหน่วยใหญ่มันหน่วยจังซี่ หอยคว้างอ่ะ
อย่าไปก้มใกล้นะมันเหม็นถอยออก
กายก็แบบ
ถอยออกไป
งม เพราะว่าแกงมันมีแกงน้ำ
ถอยออก นะถอย
ป้าไปงมมันชวนไปงม
นั่นแหละ
พอได้ข้างก็ว่ามันหนาว เพราะท่านมีคนไปงมอยู่นี่ดิ อันไม่ไม่ใช่หลายคน ที่บอกกับไปบ้าน
ไปเลย จับไปดีนะ
ไปแล้วไปแล้วดู งมไป
ดูเด็กนะดูเด็ก
ขนมหลานไปเลยแดง
ว้าย <laughs> วางแล้ว มาลูกมามามา นี่แดงคาบขนม มา มาต้องเด้อนี่ของแม่ ขี้น้ำแน่ ขี้น้ำแน่จ้า ขี้น้ำแน่จ้า ตรงไหน ตรงนี้หรอ ขี่ด้วยได้ไหม ขี่ด้วยได้เปล่า
มะมะ มะ
โอ้ มาอยู่เสื้อค่อย
โอ้ยกล้อเลย
ก็เจ๊กะ
อืม
งานนี้
ทำเพื่อเดี๋ยวพ่อ
กัดปันกัดปัน
แม่ มันเป็นของเขาเนี่ยนั่น
หมาตัวนึงครับมา
อ๋อจ้า ต้นไม้
ว่าเมื่อไป ว่า
เดี๋ยว
ยัง
แดง
มามา
หยุด หยุด หยุด
โอ้ย
บ่ไม่มีน้ำเลย
เนี่ย
ข้างนี้ก็แห้งแห้งหมดแล้วพ่อนะ
ได้ไป
ไปหดตั้งแต่มือไปเด้นะ
มันโดนแน่หรอ หยุด
ไม่ หดเยอะไม่ได้ยายหนูแพงน้ำ ที่นี่น้ำไม่ไหล2 วันพอเข้ามาแล้วจังไหลวันนี้น้ำ
อันนี้ยังไม่ใช่ภูมิภาคเขาปิดแล้วตอนนี้ เขาปิดกล่องตรงนี้ไง เป็นหมู่บ้านประปาน้ำหมู่บ้าน พ่อเปิดเขามาใส่
เอ๊ะ เอายานี่กัดเลยไปอันเอาไม้ยังไงไปต้อยบักม่วง ให้ตัวมันโลนลงตกลงมดแดงสมอ่ะ ตกไส้น่ะ เห็ดเอ้ย
แนวเงานะบ้าน